เฮ้ย
โอ้ยมาทัศนศึกษาจะไหนคือเมื่อยแท้
บอกแล้วอย่าเคาะกระปุงแห้งมันสีมวนแห้ง
โอ้ย
กูคือเมื่อยแท้
สมน้ำหนังเปียง
คุณครู่กับเมื่อยคือกันอีก อาทิตย์
กูคือบอสำบายใจเถอะวะ
ยังอีก มวนปานนี้ยังสีว่าสบายใจยังอีกบัด
กู ห่วงซุ่มที่มันอยู่ทางในไหมมึง
เว้ยสิไปห่วงมันเห็นอย่างก้นซาก้นลื้อซื่อๆว่าเมืองลับแลน่ะมันบ่มีดอก
แม่นแท้มันให้มีความสุขตัวนั้นนะ
มุกกูเว้าเรียนอยู่ว่างันเนี่ยมันบ่มี
สำบายใจ
เอาเธอก็พูดให้เพื่อนฟังสิ
ทำไมทำไม
พูดให้เพื่อนฟังไปเลยนายอาเจ
คุณเป็นอะไรคุณบอกหนูมาสิพี่
มือนี่ มันสิเกิดเอียงขึ้นก็ตามแต่เด้อเว้ย
หยัง
เฮาต้องไปบอกให้มันหู
หูว่า
ว่าที่เฮาอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองลับแล
โอ้ย โอ้ยมึงอย่าหาบอกไปทั่วไหน
ไปกูสิพาไปบอก
เอาจังสันบอก
มันบ่มี
ไปเลย
เอิญมันมาเป่ากระดูกเอิญเอิญเอิญ
ยังบ่ยังเอิญมันบ่เว้าขัดบ่เสีย
ท็อปปี้
เออท็อปปี้
เออท็อป
นกท็อปปี้นกท็อปปี้ทอกนบ
โอ้ย
โอ้ย
เอาเว้ายังลำลีลำไรปานนั้น
เป็นจังไงครับอาจารย์ จบปีซ่าความรู้เราสิภาคครับบ่ครับ
อาจารย์อาจารย์บอก
ตอนนี้ครูไม่รู้เรื่องอะไรเลยครูเต้นมาตลอดทางแต่ว่านายอาทิตย์เขาไปทราบอะไรมาเล่าให้เพื่อนฟังสิ
พูดตัวก็ได้
นบ
ครับ
กู
พูดไปเลย
กูมีความบ่สบายใจวะ
อย่าไปเสียมัน
มันมีความบ่สบายใจเว้ย
แต่แต่มึงต้องฟังกูด้วยเว้ย
ฟังอยู่
ว่า
ว่า
คันกูว่าออกไปแล้วมึงมึงอย่าว่ากูผีบ้าผีบอจังสันจังสี่แม่นบ่ มึงเสือกูกูแม่นบ่
แม่นก็ได้
คือกูสิบอกมึงว่าที่ที่เฮาอยู่เนี่ยมันบ่แม่นเมืองมนุษย์
เออ ว่าไปเลยถั่ว
มันคือเมืองลับแล
พูดไปเลยอาทิตย์พูดไปเลย
ก็แห้ง
มึงอย่ามางมง่ายเลยเว้ย
บอกมันรู้
นี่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  พวกมึงทุกคนอ่ะบ่ต้องว่ากันหรอกเว้ย พอมองที่เฮายืนอยู่เนี่ยมันคือเมืองลับแล
เนี่ย
และพวกเฮาทุกคนนี่ ตอนนี้บ่สามารถที่จะออกจากเมืองลับแลแห่งนี้ได้แล้วเว้ย แต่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 
นัดซี
แต่มันยังมีหนทางเดียวเว้ยที่สิพาพวกเฮาทุกคนเนี่ยออกจากเมืองลับแลแห่งนี้ได้ นั่นก็คือพวกมึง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 และก็มึงละบักโตดี
เออ
พาหมู่หาเมียอยู่เมืองลับแล
นั่น
พวกสูทุกคนน่ะที่ได้เมียอยู่เมืองลับแลแห่งนี้ต้องบอกเมียพวกสูพาออกไปสู่ข้างนอกเว้ย
เฮ้ย
ฉันได้ผัวเด้อ
นายพันหัวหยอง มึงอย่าบอกมากเลยเว้ย
หัวโลน กูได้หัวโลน
เมืองลับแลอย่าง มึงก็เห็นว่าเมืองนี้อยู่กลางหุบเขา
เออแม่น
ที่มาเขาเดินทางกันมา
แม่น
แล้วก็แค่ว่ามีผู้หญิงมาพาเขาไปเขาไปพักผ่อนอยู่บ้านของเขาเท่านั้น
หยุด นี่แหละเว้ยเมืองลับแลของแท้บ่เสือมึงก็ลอกเบิ้ง
ไอ้นก
โอ้ยตาม
บอกเอ้ย
บ่ต้องตัวน้องดอกจ้า น้องได้ยินเบิดแล้ว
ผู้ใดอ่ะ
เจ้าว่าแม่นอีหลีถอดเจียม
อย่าว่าอีหลีเด้อนายจิอาทิตย์
น้องรู้ ว่าถ้าเกิดมือหนึ่ง ไอ้รู้ความจริง ว่าตัวของพวกนางนี่บ่แม่นมนุษย์ ไอ้คงสิรับบ่ได้ พวกเรา ต้องทำตามกฎ ของชาวเมืองลับแล เพื่อสืบทอดทายาทตระกูล แล้วตอนนี้ น้องก็ได้ทอง
ทอง
ตามความตั้งใจของน้องแล้ว ไอ้นก ถ่ายคิดสิหนีไป ขมิ้นนี่ เป็นขมิ้นทองคำ
ทองคำ
มันสินำผ้าอายกลับบ้านกลับเมืองไปอย่างปลอดภัย มันจะซอยปกป้องอายจากพวกอสูร จากพวกอสูรหมอก ที่มันสัวลาย
เห็นบอกว่าแล้ว
มันจะทำลายอายบ่ได้
ทองคำทองคำ
อยู่เมืองนี้ มันอาจจะเป็นแค่ขมิ้นธรรมดา แต่เกิดอยู่เมืองมนุษย์ มันสิเป็นทองคำ
เขาสิบ่รวย
รวย
ให้พวกอายไปแบ่งกัน
นี่ เปียงเธอคือเป็นคนแบบนี้ เธอก็รู้ ว่าจุดประสงค์ที่เฮาเข้ามาอยู่หมองนี้ เฮาอยากอยู่นำเธอ อยากอยู่นำลูกของเฮา เฮาไม่อยากหนีจากนี้เลย เปียงคือบอกแบบนี้
ไอ้นก น้องต้องทำตามกฎ เฮาสองคน มันหักกันบ่ได้ พี่เป็นมนุษย์ พวกเราเป็นสาวลับแล
มันแม่นอีหลี
น้องต้องมีลูก เพื่อสืบตระกูล ชาวลับแลของพวกเรา ในเมื่อพวกท่านรู้แบบนี้แล้ว พวกท่านคงสิรับในตัวของเราบ่ได้ พวกท่านก็กลับไปซะ ถ้าพวกคุมมาเห็น พวกท่านทั้งเบิดเนี่ย สิบ่ได้กลับออกไปอีก
ฉันจะกลับไปหาผัวฉันอยู่
เฮ้ยครับเออกูเป็นหนีหลายอยู่ให้กูกลับก่อน
เฮาเข้าใจแล้ว เขาเข้าใจแล้ว ว่าที่ผ่านมา เธอบอกเคยหักเราเลย มันเป็นแค่ละครเรื่องหนึ่ง มันกินแค่ เธอ อยากมีลูก อยากมีคนสืบเผ่าพันธุ์เท่านั้นเองแม่นบ่ แม่นบ่ พวกเธอทุกคนก็คือกันเหมือน
บอกที่เขาเขาดี
อ่ะทอฟฟี่
ไอ้น้อง
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคงเป็นเรื่องเก่าๆไปแล้ว วันเวลาที่
สิบพอได้เห็น
ของเขา กลับบ้านของพวกเขาเถอะ
ไอ้น้อง
เขาบ่ได้มีหัวใจบอกเขาอีกต่อไปแล้ว
กับทอกูคิด